กระบะแต่งซิ่งชนรถโรลส์-รอยซ์ราคาเริ่มต้น 30 ล้านบาทจนกลายเป็นข่าวดังระดับประเทศ ทีแรกเข้าใจว่าไม่ติดใจเอาความกัน แต่ว่าล่าสุดสาวชาวจีนเจ้าของรถหรูเขายืนยันแล้วว่าจะให้ชดใช้ค่าเสียหาย วันที่เกิดเหตุไม่ได้ตกลงกันเพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง ราคาค่าซ่อมทั้งโรลส์-รอยซ์และกระบะซิ่งจะมีราคาเท่าไหร่ Khaosod Recap จะเล่าให้ฟังค่ะเรามาเริ่มกันที่โรลส์-รอยซ์กันเลยค่ะ โรลส์-รอยซ์คันนี้นะคะ มีชื่อรุ่นว่า Ghost Model ล่าสุดเปิดตัวไปเมื่อปี 2020 ราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 36-37 ล้านบาทเข้าไปแล้วค่ะ หากรวมออปชั่นเสริมที่เจ้าของรถติดมาเพิ่มด้วย ก็อาจจะโดดไปถึง 44 ล้านบาทเลยทีเดียว เมื่อโดนกระบะซิ่งมาชนท้ายแบบนี้ กูรูรถยนต์เขาก็ประเมินราคาค่าซ่อมกันคร่าวๆ แค่ชุดไฟท้ายสองข้างรวมกันแล้วก็ 600,000 บาทเลยจ้าต่อมาราคาเท่ากันเลยค่ะ คือซ่อมระบบโช้คอัพฝากระโปรงท้ายก็ 600,000 บาทเหมือนกัน ในห้องเก็บสัมภาระท้ายหรือว่ากระโปรงหลังนะคะ มันจะมีอุปกรณ์ต่างๆ รวมๆกันแล้วก็ 350,000 บาท หรือขนาดแค่ฝากระโปรงหลังค่ะ ก็ปาเข้าไปแล้ว 300,000 บาทค่ะ แพงรองลงมาหน่อยนะคะ อย่างกันชนหลังราคา 250,000 บาท สุดท้ายท่อไอเสียอยู่ที่ 80,000 บาท รวมๆแล้วก็ประมาณ 2 ล้านบาทจุกๆค่ะ นี่ยังไม่นับรวมกับพวกซ่อมสีเคาะตัวถังแล้วก็อื่นๆจุกจิกอีกนะคะข้ามไปที่ฝั่งกระบะกันบ้างค่ะ ยกไปซ่อมที่อู่แห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี ช่างเขาประเมินแล้วนะคะ เริ่มต้นก็ 100,000 บาทค่ะ ไฟหน้าอีกคู่ละ 40,000 บาท เจ้าของอู่บอกว่าพอเริ่มเป็นข่าวดังเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มติดต่อเจ้าของกระบะได้ แต่ว่าเขาไม่รับสายค่ะ ไม่รู้ว่าติดธุระส่วนตัวหรือไม่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะ
ยังไงนะพี่คือวันที่เอารถมาจอดยังติดต่อได้
ใช่วันที่เอารถมาจอดติดก็ยังมาจอดก็ยังติดต่อได้ปกติ
ครับพอหลังจากนั้น
พอหลังจากนั้นที่เขาเริ่มว่าเป็นข่าวดังทีนี้เขาก็เหมือนแบบว่าโทรติดต่อได้บ้างไม่ได้บ้างมาทีทีแล้วก็เลยยาวเลย
อ๋อเหมือนเครียดเหมือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
โทรไปติดต่อได้แต่เขาไม่รับแค่นั้นเองอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ แต่การประเมินเบื้องต้นนี่พี่ได้แจ้งราคาเข้าไปเบื้องต้นเนี่ยครับ
ประมาณเบื้องต้น เราก็เคยแค่พูดคร่าวๆตอนที่มาจอดนะเขาถามว่าพี่ถ้ารวมๆอย่างนี้แล้วมันประมาณเท่าไหร่ก็เราก็เลยบอกว่าประมาณตีได้ประมาณ100,000
อ่า อืมเขาก็รับรู้ตรงนั้นไปด้วย
เพราะว่าไฟคู่หนึ่งเนี่ยของ LED ตัวเนี้ยอย่างเป็นอีซูซุตัวเนี้ย LED คู่หนึ่งก็สี่ประมาณ30,000
ครับ
40,000แล้วครับ
อ๋อครับผม
มันชนหนักไหม
ชนหนักครับผม
อืม
เพราะว่าเข้าตรงแผงหน้าจอกับ
ครับ
คานหน้านะครับ ช่วงนี้
ครับ
น่าจะชนหนักอยู่ครับ พอเอาเรื่องอยู่ครับ
อืม
เพราะว่าโดนหม้อน้ำพัดลมด้วยครับ
อืม
แผงแอร์ตรงนี้ไปหมดเลย พัดลมติดหน้าเครื่องนี้ก็จะชนระดับหนึ่งครับ
เห็นว่ารถประกันขาด
ใช่ครับผม
แล้วเขาติดต่อซ่อมยังไงครับพี่
ก็ ลูกค้าติดต่อใช้เงินสดครับผมเพราะว่าประกันเขาขาด
อืมเบื้องต้นตีประมาณเท่าไหร่
คร่าวๆนะครับ อันนี้แค่ประเมินราคาให้เขาเฉยๆก็อยู่ที่ แสน หนึ่งแต่เราต้องมาดูหักลบอีกทีหนึ่งว่าราคาประเมินอีกเท่าไหร่แค่นั้นเองครับผมเพราะว่าเรายังไม่ได้ตีแค่ตรงเครื่องด้วยครับ
อืม อืมอืม ก็คือเจ้าของรถนี่เขาลากมาเองหรือว่าไงหรือเขาขับมาเอง
เขาลากมาครับผม
ลากมา
ลากมาครับผมเพราะว่าในกรณีนี้ซุ้มล้อกับล้อเขาติดครับผม
อืม
เขาออกมาไม่ได้เขาต้องลากมาอย่างเดียวแล้ว
จริงๆเขาเคยเป็นลูกค้าที่ร้านนี้ประจำไหมหรือว่าไง
เขาเคยไปไปมาๆครับผมเคยแบบว่า ทางเพื่อนเขาติดมาจากทางเพื่อนเขาครับ
อืม
ครับแนะนำกันมาอีกทีหนึ่ง
แนะนำกันมาอีกทีหนึ่ง
ครับอย่างนี้ก็คือทางอู่พี่ก็คือมีหน้าที่รับซ่อมอย่างเดียวส่วนเรื่องคดีอันนั้นเขาได้เล่าหรืออะไรให้ฟังบ้างไหมครับ
ใช่ผม ไม่ได้เล่านะครับผมก็คือแค่บอกว่าชนท้ายกันแค่นั้นแล้วก็คือจบกันไปแค่นั้นเองครับผม
อืม
ตอนแรกผมก็ไม่ทราบครับว่าเขาลากมาคันนี้ว่าเป็นรถดังเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แล้วเขามาถึงเราแค่มาบอกเราว่าเออพี่ช่วย ตีราคาประเมินราคาให้เราหน่อยแค่เราซ่อมเพราะว่าส่วนที่
อืม
เรื่องเขาเป็นคู่กรณีกันต้องให้เขาคุยกันเองตรงนั้น
แต่นี่ประเมินราคาไปเขาก็รับรู้ใช่ไหมพี่
ส่วน
อย่างนี้นี่พี่
ใช่ผม
มีเบอร์เจ้าของรถหรือพอจะติดต่อเจ้าของรถได้ไหม
เจ้าของรถเขาติดต่อมาเอง
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ